ก็สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาไลฟ์สดนะฮะวันนี้ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเรื่องอะไร ก็วันนี้จะมาพูดมาคุยเรื่องโซเชียลกันนะฮะ ตอนนี้นะครับใครเล่นโซเชียล Facebook หลักบ้างนะฮะ Facebook หลักนะครับตอนนี้นะฮะโอ้โหสนุกสนานมากในการทำโซเชียลนะครับโดยโดยเฉพาะนะครับริวริวของ Facebook หลัก แล้วก็ริวของ เพจนะฮะแล้วก็ TikTok นะครับผมเองก็เล่นทั้งสามแพลตฟอร์มเลยนะครับสามแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หลักไม่ว่าจะเป็นเพจแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นยุค TikTok นะครับเล่นทั้งหมดสี่แพลตฟอร์ม แต่เป็นไงครับ ผมมีความรู้สึกว่า ผมเองปังทุกแพลตฟอร์มเลย นะฮะปังทุกแพลตฟอร์มเพราะอะไรครับมีคนมาสมัครเรียน ออนไลน์นะครับบางทีก็เป็น มาจาก Facebook หลักบางทีก็มาจากเพจบางทีก็มาจาก TikTok บางทีก็มาจาก YouTube นะฮะ อย่างแปลงที่ผ่านมานะครับที่จะโอนก็มาจาก YouTube ครับมาจาก YouTube นะฮะ ในเมื่อฉะนั้นนะครับผมก็เลย อยากจะไลฟ์สดวันนี้เพราะว่าผมปังทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะ อ่ะท่านที่เข้ามาชมแล้วนะครับ อ่าส่งสติกเกอร์ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะฮะ ผมจะได้รู้ว่าเออท่านชมแล้วก็ส่งสติกเกอร์ให้เป็นกำลังใจครับ ก็วันนี้มาไลฟ์สดปกติจะไปไลฟ์สดตามแปลงต่างๆไปแปลงนี้ก็ไลฟ์สดไปแปลงนี้ก็ไลฟ์สดไปหลายแปลงไลฟ์สดแต่วันนี้ นะก็อยากไลฟ์สดที่ออฟฟิศบ้าง ออฟฟิศของผมครับอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบห้าลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบห้าก็เข้ามาประมาณสักสิบเมตรนะครับก็จะเจอออฟฟิศนะเรามีไวท์บอร์ดเรามี เรามีทุกอย่างครับคือตอนนี้นะครับผมก็เป็นออฟฟิศผม ก็ง่ายๆเลยสบายๆนะครับเราก็มีรับได้ประมาณห้าสิบคนนะครับรับได้ประมาณห้าสิบคนในเมื่อฉะนั้นท่านมาเรียนนะครับเราก็จะสอนท่านเองนะฮะว่า วันนี้จะสอนเรื่องอะไรวันนี้จะสอนเรื่องอะไรเราก็ สอนนะฮะเราก็จะบอกเราก็จะสอนเพราะว่า หลายๆคนนะครับมาที่นี่นะครับอย่างเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มาทั้งหมดนะฮะ สิบท่านด้วยกันนะครับสิบท่านนะครับแปดท่านเป็นคนใหม่นะครับแปดท่านเป็นคนใหม่ แล้วก็ส่วนอีกสองท่านเป็นคนเก่า ก็มาเรียนรู้เรื่องการทำอสังหาริมทรัพย์แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องการทำ อ่าโซเชียลนะครับ อ่าวันนี้ อยากนำเสนอนะครับอยากนำเสนอครับแปลงที่หนองจอกครับแปลงที่หนองจอกนะฮะ อ่าแปลงที่หนองจอกนะฮะโอ้ไลฟ์สดจะเป็นกับหัวกับหางใช่ไหม โอเค ก็แปลงที่หนองจอกนะครับ เป็นแปลงที่ผมเองก็ ชอบมากนะฮะอ๋อลืมไปเห็นไหมฮะถ้าผมเอาด้านหน้ามาเนี่ยจะกลับหัวกลับหางผมลืมไปนะครับมันต้องเอาอีกด้านหนึ่งเข้ามาโอ้ขออภัยครับขออภัยนะเดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวก็ตั้งกล้องใหม่ นะครับอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องใหม่เลยดีกว่าเนาะตั้งกล้องใหม่เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องใหม่นะ อ่าแบบนี้แบบนี้โอเคแบบนี้นะครับ อ่าโอเคละ นะ อ่ะถ้าผมตั้งกล้องแบบนี้ ตัวหนังสือจะไม่กลับนะฮะอ่าในเมื่อฉะนั้นเดี๋ยวผม ผมขอเปิดอีกเครื่องหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเปิดอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เปิดเครื่องนี้เลยนะฮะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตัวเองสักหน่อยนะฮะ เอ่อการไลฟ์สดดูโอเค อ่า โอเคนะอ่าผมปิดเสียง โอเคถ้าเป็นกลับมาลักษณะนี้ ก็จะไม่ ตัวหนังสือจะไม่กลับหัวกลับหางนะครับอ่ะ ก็ผมจะบอกท่านนะครับเวลาท่านไลฟ์สดนะครับถ้าท่านเอาด้านนี้ครับด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยไปฮะ มันตัวหนังสือจะกลับหน้ากลับหัวกลับหางครับแต่ต้องเอา เอาด้านนี้เข้ามาเอ้ยพูดผิดนะผมจะกลับยังไงให้ดูอ่ะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ จออยู่นี้นะฮะถ้าเราไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เห็นไม่กลับหัวกลับหางนะครับแต่ถ้าเอาด้านหลังมา มันจะกลับหัวกลับหางนะครับในเมื่อฉะนั้นนะครับ ทุกท่านนะครับต้องมี ต้องมีเลยฮะ เขาเรียกว่า มีมีโทรศัพท์สองเครื่อง สำหรับท่านที่ คนเดียวนะอย่างผมเนี่ยไลฟ์คนเดียวแต่งคนเดียวทำคนเดียวหมดเลยนะเมื่อฉะนั้นเดี๋ยวผมก็อ่ะ ผมก็ตั้งนะฮะ ตั้งแนวนี้โอเค ตอนนี้กลับหัวกลับหางหรือยังอ่าไม่กลับแล้วโอเคนะครับอ่าผมไม่ดูนะฮะอ่า นี่คือ โอเค อ่าตอนนี้นะครับเห็นแล้วฮะ ตอนนี้เห็นเบอร์โทรผมชัดแล้วนะเห็นเบอร์โทรผมชัดแล้วนี่ก็คือผมขายที่นะครับ ขายที่นะครับอยู่ที่หนองจอกนะครับขายที่หนองจอกนะครับจำนวนเดี๋ยวอันนี้มัน มันสูงไปลองเอานี้ดีกว่านะฮะเอาโอเคนะ โอเคนะฮะอ่ะเอาอันนี้โอเค ป้ายนะครับเขียนมาเยอะเลยฮะเขียนมาเยอะเลยนะครับเขียนมาเยอะเลยที่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ หนองจอกครับอยู่ที่หนองจอกครับจำนวนนะฮะแปดอ่าจำนวนประมาณสิบเอ็ดไร่นะครับสิบเอ็ดไร่ผมไปดูมาแล้วไปดูมาแล้วครับไปดูมาแล้วสวยงามมากนะครับเป็นที่ที่อ่าเป็นน้ำ รอบเลยเป็นน้ำรอบเลยนะครับเป็นน้ำรอบเลยนะครับแล้วก็ หลายๆคนนะครับ เหมาะที่จะ ไปทำการเกษตรนะครับบางคนชอบทำโคกหนองนานะครับโคกหนองนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ข้อตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า ตรงนี้ ทาง ทางเข้าไม่มีนะครับท่านต้องทำสะพาน แต่สะพานมีอยู่แล้วเป็นสะพานไม้เป็นสะพานไม้ที่ใช้ชั่วคราวเข้าออกได้แต่ถ้าเกิดท่านไปซื้อนะครับท่านทำสะพานเลยทำสะพานแล้วก็เข้าไปในไร่ท่านเลยนะครับเข้าไปในไร่เลยนะฮะแล้วท่านก็ เขาเรียกว่าทำโคกหนองนาได้สบายจำนวน สิบเอ็ด ไร่นะครับอ่าท่านใดที่ ชอบนะครับชอบตรงนี้ชอบที่นี่นะฮะ ก็โทรหาผมเลยนี่ก็คือการไลฟ์สดนะครับการขายที่นะ ผมมีทั้งสอนนะครับสอนนะฮะไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับเราจะมีกลุ่มของเรานะครับจะมีกลุ่มของเราไม่ว่าจะเป็นคุณปฏิวัติไม่ว่าเป็นคุณสุขุมไม่ว่าจะเป็นคุณแดงไม่ว่าจะเป็นโค้ชวัชรินทร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณอารูนนะครับคือหลายๆท่านนะครับ อยู่ที่เนี่ย จะมาช่วยกันสอนนะช่วยกันสอน เราไม่ได้สอนโดยตรงนะฮะคือเราไม่ได้ตั้งอกตั้งใจสอนคือเรามีการจัดประชุมทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย สองเนี่ย เราก็จากคนนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ มีผู้มาเรียนทั้งหมดแปดท่านด้วยกันนะแปดท่านด้วยกัน ก็ทุกคนก็แฮปปี้กลับไปนะครับก็มี อ่าเรียกอะไรนะต้องก็มีเจ้าของตลาดแล้วก็จะมีเจ้าของที่เจ้าของทรัพย์แล้วก็คนต้องการที่มาเรียนออนไลน์นะครับ ครับผมท่านใดที่ฟัง ผมนะฮะ รายงานสดๆไลฟ์สดนะครับ อยากจะบอกทุกท่านว่าที่นี่นะครับสอนจริงนะฮะออนไลน์จริงอสังหาริมทรัพย์จริงนะฮะ ท่านใดที่ต้องการเรียนหรือต้องการที่จะเข้าร่วมกับทีมงานของเรานะฮะ ให้ท่านโทรมาหาผมได้ครับที่หมายเลขที่ผมขึ้นเอาไว้นะฮะ วันนี้โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ ก็ขอ รายงาน แล้วก็ขอจบแค่นี้ครับ แล้ว ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ขอ จบแค่แค่นี้ครับสวัสดีครับ